สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ Griffith Observatory ในลอสแองเจลิสอยากเชิญพี่น้องมาฟังคำพยานหนุนใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อและพี่น้องจะมีประสบการณ์กับความแสนดีของพระเจ้านะครับ
สวัสดีค่ะ พิชญาภาเนื่องวังชื่อเล่นชื่อตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาเป็นคริสเตียนรับเชื่อมา ปีนี้เป็นปีที่ 13 แล้วค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเป็นคำพยานในเรื่องของ การที่พระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ที่ประเสริฐในการทำการรักษานะคะ เริ่มต้นจากการที่ตาได้ไปพบคุณหมอนะคะ ทางด้านสูตินารีเวชและพบว่าตามีเนื้องอกในมดลูก ซึ่งณตอนนั้นที่ได้ทราบว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยังงงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเนื้องอกยังไงหรือประเภทไหน ซึ่งคุณหมอที่ตรวจก็ได้แจ้งไปว่าเราจะต้อง follow up แล้วก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเนื้อร้ายเนื้อดีหรือเป็นอะไร ซึ่งณตอนนั้นที่ได้ทราบข่าวว่ามันเป็นปุ๊บเนี่ยเกิดความกังวลใจแล้วก็กลัวอยู่ในระดับหนึ่งเราเองซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาก็คงไม่แปลกใจที่จะรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะตาเองก็บอกคุณแม่คุณแม่ก็บอกทุกคนให้มาช่วยอธิษฐานกันอะไรเงี้ยในจุดหนึ่งเราก็มีความกังวลแล้วก็ต้องไปหาข้อมูลว่าเราจะต้องทำยังไงต่อก็มีพี่น้องคริสเตียนหลายท่านที่ให้กำลังใจให้ตาแล้วส่วนตาเองก็อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยนะคะว่าก็ยังไงก็ขอให้พระเจ้าช่วยรักษาลูกดูแลลูกด้วยแต่อาจจะเป็นความกังวลใจมากกว่าลึกๆแล้วเพราะเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็ได้ตกลงกับคุณแม่ว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะไปตรวจกันที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะแล้วก็ลองดูว่าเราจะยังไงต่อและในระหว่างนั้นน่ะก็เชื่อว่าทุกคนแม้แต่อาจารย์ปลาก็ได้อธิษฐานให้พระเจ้าทำการรักษาในส่วนของเราเราก็ทำของเราให้ดีที่สุดค่ะก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งได้ทำการนัดกับคุณหมอไว้ปรากฏว่าคุณหมอนัดมาเมื่อ วันอังคารที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ไปก็ไปกับคุณแม่ไปเป็นเพื่อนสิ่งที่ เกิดขึ้นตาคิดว่าหลายๆอย่างบางครั้งความที่เราเป็นกังวลเราก็ต้องแบบมีการวางแผนอะไรเงี้ยก็ดูว่าการรักษาเราต้องยังไงต่อ มีค่ารักษาเท่าไหร่เราจะต้องไปโรงพยาบาลนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะมีหลายหลายอย่างที่เรามีภาระใจเก็บไว้ในใจลึกๆว่าเราจะต้องยังไงอย่างเงี้ยไม่ค่อยสบายใจอ่ะพูดง่ายๆแต่ในอีกใจหนึ่งเราก็แบบคิดถึงว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเราก็ต้องฝากความหวังไว้กับพระเจ้านะกับสิ่งที่พี่น้องเราอธิษฐานช่วยเผื่อแรงใจตรงนี้มันน่าจะ มีผลกับการ ปาฏิหาริย์ครั้งนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ณวันที่ได้เข้าไปพบคุณหมออีกท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลใหม่ที่ไปนะคะ สิ่งที่ Amazing แล้วก็รู้สึกดีใจที่สุดก็คือว่าณตอนที่ตรวจคุณหมอก็พูดเลยว่าคุณหมอให้ดูชาร์ตให้ดูอะไรทุกอย่างเลยอะค่ะซึ่งมันชัดเจนกว่าคุณหมอท่านแรกมากแล้วก็บอกว่าไอ้เนื้องอกอะมันยุบแล้วนะยุบแล้วนะแต่ช่วงคำว่ายุบแล้วนะเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเสียงมันมาแบบเสียงสวรรค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกแบบว่าใช่เหรออะไรเงี้ย <laughs> บางทีใจนึงก็รู้สึกว่า ใช่ไหมคะคุณหมอแต่ปากเราที่อยู่ในแมสเนี่ยก็จะมีบอกพูดกับตัวเองตลอดเวลาว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าทรงรักษาลูกด้วยพูดอย่างเงี้ยพูดอยู่ในแมสแล้วก็พอคุณหมอแทรกพูดออกมาว่าเนื้องอกยุบแล้วนะไม่มีแล้วนะไอ้ที่เรากังวลหรือว่าที่เราคิดอะไรมากมายก่ายกองที่เรานั้นอยู่อ่ะมันหายไปหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นหลายอย่างในชีวิตที่ผ่านมาจนแม้กระทั่งที่ว่าตาเป็นตรงนี้ เรายังมองไปถึงอนาคตข้างหน้าเราพยายามที่จะวางแผนกับตัวเองตลอดเวลาแต่เราไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้ามากเท่าที่ควรแต่สิ่งที่พี่น้องคริสเตียนหรือว่าศิษยาภิบาลเองหลายๆคนเนี่ยอธิษฐานให้เรา แล้วก็แรงอธิษฐานสุดท้ายที่เราทำนะตอนที่คุณหมอตรวจวินิจฉัยอ่ะแต่คิดว่าพระเจ้าได้ยินเสียงตานะคะ ก็เป็นอะไรที่ ก็อยากจะเป็นคำพยานชีวิตสำหรับคนอื่นๆที่อาจจะเจอสภาพหรือว่าปัญหาสุขภาพอะไรเหมือนกับที่ตาเจอซึ่ง ไม่ว่ามันจะมาผ่านทางไหนก็แล้วแต่บางทีเราอาจจะมองว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยเราคิดไม่ถึงว่ามันจะหายได้เองหรอซึ่งบางทีเราอาจจะเคยได้ยินจากคนนู้นคนนี้มาแต่วันนี้ที่เราประสบด้วยตัวเองอ่ะ มันมากกว่าคำว่า ตื่นเต้นยินดีขอหนุนใจสำหรับพี่น้องนะคะหลายๆคนที่อาจจะเจอเรื่องราวของสุขภาพหรือว่า สิ่งที่เลวร้ายเข้ามาในชีวิตบางทีการที่เรา ละเลยหรือว่าอาจจะเห็นพระเจ้าว่าเป็นอย่างที่อาจารย์ปลาบอกว่าบางทีพระเจ้าอาจจะอยู่กับเราจนเราเคยชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนึงเนี่ย พอเราเดือดร้อนหรืออะไรเงี้ยเรามองหาพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่เคยทิ้งเราเลยจริงๆนะคะก็ขอฝากให้ มีความเชื่อ เชื่อและเชื่อเชื่อจริงๆรักพระเจ้าให้สุดจิตสุดใจ แล้วพระเจ้าจะเป็นแพทย์ที่ประเสริฐที่จะทำการรักษาเราให้หายจากโรคได้ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
2 โครินธ์บทที่9ข้อ8บอกว่าและพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วยพระเจ้ารักพี่น้องนะครับพระเจ้าอยากอวยพรดูแลพี่น้องอยากประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่พี่น้องปัญหาคือมนุษย์ทุกคนเราทำบาปเราทำผิดต่อพระเจ้า เราถึงได้พบความยากจนความเจ็บป่วยคำสาปแช่งและปัญหาในชีวิตแต่พระเจ้าอยากประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรากุญแจสำคัญคือเราต้องตัดสินใจกลับมาคืนดีกับพระเจ้ากลับใจจากความบาปต้อนรับพระเยซูพระผู้ช่วยรอดผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเอาความบาปของเราไปเอาความตายจากเราไปและเดินกับพระองค์ขอเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าสร้างโลกและจักรวาลนะครับพี่น้องเห็นตึกสวยๆอยู่ข้างหลังเนี่ยยังสร้างด้วยมนุษย์เลยร่างกายเราเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากกว่าตึกข้างหลังซึ่งเป็นที่ดูดาวในลอสแองเจลิสชื่อว่า Griffith Observatory นะครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมคุยกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน กลับใจจากความบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้ลูกด้วย ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอเชิญพระเยซูพระบุตรของพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน รับความบาปความตายความเจ็บป่วย การยากจนจากชีวิตของลูก ขอพระเยซูนั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูกณบัดนี้และตลอดไป ขอเดินตามพระเยซูไปตลอดชีวิต ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมนแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดผมก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนแต่มารับเชื่อพระเยซู เมื่อ40กว่าปีมาแล้วตอนจบ โรงเรียนแพทย์นะครับดีมากเลยครับพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้านำพี่น้องพาพี่น้องไปคริสตจักรที่ดีที่สอนพระคัมภีร์ผู้นำดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และมีไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และพี่น้องเติบโตไปในทางของพระเจ้านะครับ